โอ้
สวัสดีครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองสวัสดีครับ
สี่ร้อยพี่กิน
สวัสดีค่ะเห็นคุยกันอยู่เลยไม่อยากกวน
อ๋อไม่เป็นไรครับแทรกได้แทรกได้
ไม่พี่พี่พี่ได้ได้
คุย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 เรื่องชีวิตประจำวันพี่
อ๋อนั่นไงก็ก็เลยไม่อยากแทรกไม่รู้จะไปแทรกตรงไหนเข้าไปไง
โอ้
แทรกส่วนกลางในใจเธอได้ป่ะ
โอ้โห น่ารักไปอีก
ไอ้เหี้ย ระวังโดนผัวเขาต่อยนะเว้ย
มาแล้วมาแล้ว
ผัวเขาต่อยก็ไม่เกี่ยวนะ
ผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยวผมไปเสี่ยวมาซื้อข้าวเหนียวให้แม่อ้าวเฮ้ย
<laughs> ถ้าเรายังเรียนอยู่ก็สงสัยจะจีบพี่ไม่ได้แล้วแหละเพราะพี่สี่สิบแล้ว
เช็ดเคนี่มัน
สี่สิบยังแจ๋ว
พี่จะโหดเกินไปแล้วนะ
<laughs> ก็ว่าไป
เคยได้ยินไหมรัก
เฮ้ย
อะไรนะอดีตรักมักสาวรุ่นป้า
โอ้โห
โอ้ยเหี้ย
ใจเย็นใจ
ไอ้เหี้ยพี่พี่มึงใจได้เว้ย
ผมเป็นคนตลกผมไม่เคยซีเรียสนอกจาก
ใจเย็น จากอะไรครับ
นอกจากมาม่า
นอกจากเครียดก็กินเหล้า
นอกจากมาม่าไม่สุกอะ
เครียด <laughs>
ไม่มีคนลงเลยอะ
เรียนอยู่ไหนคะเบอร์สี่
ผมเรียนอยู่มหาลัยกาฬสินธุ์ครับผม
อ๋อ
มหาลัยเนี่ยอะไรนะกาลเกต
กาฬสินธุ์ยูนิเวอร์แซล
กาลเกต
ทำไม
<laughs>
เขาพูดภาษาอังกฤษวะ
อ่า
บองชู
แต่
พูดได้คำหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
เหมือนภาษาเยอรมันไม่ใช่เหรอ
ใจเย็น
แป๊บหนึ่งบองชูมันภาษาฝรั่งเศสพี่
เอาเหรอเศษหมากฝรั่งเนี่ย
ใจเย็น
เอ้ยมาสะเทสัตภาษาฝรั่งเศสเอ้ยภาษาเยอรมัน
แหมก็อยากลองให้ยิงมุกอ่ะ
ใจเย็นจะเล่นมุกดูพี่ด้วยนะว่าพี่จะเออขนาดไหน
ไม่ต้องเออแล้วพี่
ผมดู
ช่วงนี้เออกว่าแล้ว
<laughs> ตัวอูตัวอูเงียบเลยว่ะตัวอูคุยนิดนึงดิ
เออผมยังไม่ได้ยินเสียง พี่เบอร์สองเลยป่ะใช่ป่ะ
เบอร์สองหลับ
เขาเป็นวิญญาณ
นะ
เพราะว่าฉันคือวิญญาณ
ที่ทุกข์ทรมาน
ทุกข์ทรมาน
บิวมันไม่ขึ้นหรอกไอ้ตัวนั้นอะ
คือคืออันนี้คือเขาเขาเขาหลับคาเกมเหรอพี่
อืม
ถูกต้อง
ฮะ
โอ้โหหลับคาโต๊ะเนี่ยนะ What are you doing?
<laughs> ถ้าไม่หลับก็ ส่งเสียงนิดนึง ตกใจหมด
หลับแล้ว ดูทรงปลุกไม่ตื่น
โอ้ เฮ้ยยู
ไป
นานไงคุยกับน้องก็หน่อยดีน้องเขาอุตส่าห์บิ้ว
พี่ผมเหงาอ่ะแถวลาดพร้าวมีอ่างให้อาบอ่ะ เฮ้ยหยอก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 
จะจะมาไหมล่ะจะมาไหมล่ะ
<laughs> ผมรักครอบครัวทุยทุยทุย
แหม ร้ายเหมือนกันนะเราเนี่ย
ผมไม่ได้ร้ายแต่เขาหลอกให้มารักผมก็เลยร้ายไปหน่อยนึง
นี่
ไอ้เชี่ยแม่งโคตรคำคมโคตรคำคม Facebook เลยสัตว์
<laughs> คำคมผมอาจจะพอเฉียบแต่ว่าบักเขียบมันคือน้อยหน่า
<laughs> เพราะว่าไปเอาเล่นเข้าไป <laughs> บักเขียบเลยใช่ไหม
บอกเลยวันนี้สนุก นั่งเล่นยิงมุกกันทั้งคืน
พี่จะ พี่จะหลับแล้วเนี่ย
ไม่ทั้งคืนได้ไงเช้าผมต้อง ออกรถตั้งแต่ตีห้า
ไปไหนอะ
ฮะ
ไปเที่ยวไหนจ๊ะ
ทำไมต้องกลับกลับมหาลัยไงพี่ตอนนี้อยู่บ้าน
อ่า
อ๋อ อ๋อคือพี่อยู่มหาลัย
ใช่ต้องกลับตอนนี้อยู่บ้านต้องกลับไปอยู่มหาลัย
โอ้แล้ว แล้วคืนนี้พี่ออกเองหมดเลยปะเนี่ย
ใช่ครับทุกอย่าง
ใช่พี่แม่งไอดอลอะ
เฮ้ยยังมีคนที่ทำมากกว่าเราเยอะ
<laughs>
จริง
ไอ้เหี้ยพี่พี่พูดเป็นคนสอนชีวิตเลยสัตว์ ผมเข้าใจแหละ
ๆเข้าใจคนใช้ชีวิตไงก็บอกให้รู้กัน
เฮ้ยผมผมเคย นะชีวิตเขารันทดมากเลย
แบบ
ชีวิตใครรันทด
วิ่งแล้วก็คิดเลขไปอะนะ
ไม่ไง ใช่เฮียก็รันทดมาก
<laughs>
อุ้ย เฮ้ยแต่อันนี้เขาจริงนะผมผมไม่รู้นะว่าเรื่องจริงหรือเปล่าแต่เขา
เฮ้ยเรามีความสุขกับชีวิตที่เราทำอ่ะดีแล้วอย่าไปคิดอะไรมาก
ไม่ไม่มันไม่ใช่ของผมอันนี้ของเขาไงผม
อ่า
คือต
<laughs>
ของ
อนเด็กๆอ่ะเขา
ของเขาไหนฮะ
อ่ะคือพี่อยากจะฟังไหมล่ะคือผมไม่อยากบอกชื่อ
โอเคไม่ต้องเอ่ยนาม
บอก
และแค่เราก็พอ
คือ
ไม่บอกจะรู้ได้ไง
ก็ อ่ะเอาง่ายๆคือตอน เขาอายุ
ขโมย
ขวบอ่ะ
อะไรอะไรคาบวยพี่
จะอูอยู่ไหน
มึงจะจี้ให้เขาพูดให้ได้เลยนะ
<laughs>
อืมเสียงหัวเราะ
คือเขาอ่ะ คือผมไม่รู้นะว่าจริงหรือเปล่าคือเขาบอกว่าตอนหกขวบอะเขาเคยโดนโจรขึ้นบ้าน ทีนี้ก็คือเขาก็มีพี่สาวใช่ไหม พี่สาวก็โดนแบบโจรข่มขืนอ่ะ
อ๋อ
เออแล้วคือทั้งบ้านก็คือมันเป็นโจรขโมยวัวพี่
อ๋อ
เขาบอกอยู่แถวมหาดไทยชัยเฮียสักอย่างอะ อะไรมหาดมหาดเนี่ย อืมแถวเด็กแว้นอะ อืมทีนี้ก็ก็คือโดนมัดตั้งแต่เช้าอ่ะไอ้เขาก็เป็นเด็กเขาก็คิดว่าแบบเย่เล่นกันสนุกกันเลยนะมึงที่ไหนได้เหี้ยบ้านโดนปล้นเนี่ย
โอ้น่าสงสารอะ
เออ
แต่ไงได้ตอนนั้นยังเด็กอยู่ไงเรายังไม่รู้เรื่องอะไร ลองโตมาเป็นผู้ใหญ่ดูสิแทบขาดใจ
โอ้ไม่ไงเขาก็เป็นเด็กเขาก็พอจะรู้เรื่องแหละ คือเขาแล้วแถมอีกอย่างเนี่ยคือ เหมือนบ้านเขาผีไอ้นี่ด้วยอ่ะคือผีเข้าอ่ะเออแบบ คือ พี่เขาเสียไปแล้วใช่ไหมคือโดนไอ้นี่ไปจนเสีย
อ๋อ
ทีนี้ก็ คือเหมือนแบบวิญญาณ
เรื่องหลอนก็มาเลยว่ะเย็นนี้
เออ ทีนี้ก็เรียกหมอผีมาแล้วก็มาดูอะไรไม่รู้ ก็เขาบอกว่าแบบพี่ยังอยู่นะยังอยู่ในบ้าน ยังร้องไห้อยู่อะไรเงี้ย แต่ทีนี้อะเขาก็ไปไอ้นี่จิตใจเรียบร้อยแล้วล่ะ
เล่นตลอดเลย
ทีนี้ก็ เออโหเป็นผมผมเจองั้นผมวิ่งนะ ผมวิ่งนะผมแบบโอ้บ้านกูกูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย เออ
ไม่ดิเล่นอะไรกันเนี่ย
ไม่นะสมัยตอนสมัยตอนผมเป็นเด็กอ่ะผมจะชอบโดนลุงคนหนึ่งเว้ยที่อยู่บ้านข้างกันผมจะชอบเล่นบ้านแกแล้วชอบไปดูหนังบ้านแกสมัยก่อนอ่ะบ้านอ่ะ
พี่โดนเย็ดพี่โดนเย็ดตูด
บ้าน ไม่ไม่ไม่บ้านบ้านบ้านสี่หลังอ่ะจะมีทีวีอยู่สองหลังเลยคือ ก็หกทุ่มไงเที่ยงคืนเที่ยงคืน
โอ้โหเย็ดแค่เสียงโคตรลั่นไหนอ่ะกูว่าเวฟร้อยแน่ๆ เวฟร้อยแน่
<laughs> คงไม่ใช่บิ๊กไบค์ใช่ไหม
โอ้โหเสียงแง่น เวฟแล้วล่ะมาตรงเนี้ย
ตอนแรกนึกว่า
ต่อให้ด้วยผมว่าแม่งยกล้อ
ตอนแรกนึกว่าใครเคลื่อนโต๊ะ
<laughs> ใจเย็น
อ่าแล้วไงต่อนะพี่
ตัวอู ตัวอูมีกระสุนเขียวให้พี่บ้างปะ
มีร้อยสี่สิบเจ๊
เอามาสักสี่สิบได้ปะ
เจ๊
ได้ได้มาได้
นี่นี่เจเจกับพี่อู๋นี่อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ใช่
พี่ก็บอกแล้วพี่จะสี่สิบ
เจสี่สิบพี่อูนี่คงจะ
ผมยี่ ผมยี่สิบเก้า
แล้วพี่อู๋เท่าไหร่พี่อู๋เท่าไหร่
ประมาณสามสิบสอง
ยี่สิบเก้าครับยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า สามสิบสอง
ยี่สิบเก้า
พี่อูสามสิบสองว่า
ยี่สิบเก้า
อ๋อยี่สิบเก้า
เขาก็บอกอยู่ยี่สิบเก้ามึงอยู่สามสองอะไรเนี่ย
<laughs>
แล้วแล้วสรุปสรุปผีผีต้นไม้พี่เป็นไงบ้าง
<laughs>
ผีต้นไม้อะก็หลอกหลอกอยู่งั้นแหละจนแบบกลัวแบบไม่อยากไอ้นี่เลยไม่อยากไปบ้านลุงอีกเลย
ใช่ไหม
มุกไม่เนียนนะ
นี่นี่นี่อยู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 ่นี่ บ้านนู้นฟาร์มแล้ว
อยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน อ้าวโหดูว่าเจอคน
ไหนวะ เอ้า
อาอู
ถ้าเจอผมอ่ะเจอคนหล่อนะ
อะไร ก็บอกว่าฟาร์มแล้วแล้วเจมเดินไปไหนเนี่ย
ก็รอเรานี่ไงตัวอู
ใช่มันเป็นทำไม
ฟาร์มอะไรไว้นะ
นี่พี่เป็นแฟนกันใช่ปะ
ตาอูเออใช่
ถูก
ไม่ไม่
ใช่ป่ะ
ตัวอูตัวอูตัวอู
ตัวเอง
แฟนเจ้ไหม
เนี่ยมันดูน่ารักอ่ะ
ตัวเอง
ดูน่ารักอ่ะแบบคิเมโรโตอิโกชิมะชิบหายเลย
<laughs> เอ้ยแล้วผมจะวิ่งออกหมอกทำไมวะเนี่ย
เออกูก็งง
อูแกเป็นแฟนเจ้อะอู
ไม่ แค่
ฮะ
สี่สี่คนก็ปวดกระบาลเลย
<laughs> เมียสี่จ้าหนูเนี่ยเบอร์สองเขาเมียสี่เนี่ยจ้าหนู
ฮะ ลายไม่เบา
ผมผม ผมผมไม่เอาดีกว่า เยอะ
ผมเมียคนเดียวก็เหลือแล้วแล้วเดี๋ยวค่อยไปหาคนอื่นเอา
ไม่เอาอ่ะ
นี่
น่าเบื่อ
เขาเป็นราย
เราเล่นผมผมเป็นคนใจเดียว
รายสัปดาห์ รายสัปดาห์รายสามสัปดาห์รายสามเดือนถูกปะอูพี่
เออผม ผมเติมรายวันดีกว่า
พี่พี่นับ <laughs> พี่พูดถูกปะตัวอู
แต่อันนี้มันไม่เสียเงินไง
เออใช่เติมรายวันดีกว่าไม่เสียตังค์ด้วย
เมียสี่ที่แน่ๆคือเมียรู้หมดทุกคนอ่ะ
โอ้
โอ้โหไอ้เหี้ย
ย
ไม่อยากจะคิดเลยตอนเมียรู้แรกๆมันสภาพแบบไหน
เขารู้หมดทุกคน
ผมว่าเมีย
อยาก
ถูกต้องไหมตัวอู
อยากเอาก็เอาไปขอแค่มีตังค์มาเลี้ยงกูแค่นั้นก็พอแล้วเมียคนแรกเขาจะพูดอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
ใช่ไหม
เจ็ดเค
เหมือนแม่ผมเลยอะ
เชี่ย นี่ผมอยู่นี่ผมอยู่ในแชทอะไรวะเนี่ย
เราอยู่ในไลฟ์สิบแปดบวกยี่สิบห้าบวกสามสิบอัพ
อะไรเรื่องเรื่องบนเตียงระเบียงก็ได้ไง
แม่นอกสะพานก็ดี
เอาใครเริ่มเลยจ้ะหนูใครเริ่ม
พี่อู
<laughs> เสียงไม่น่าจะใช่เด็กนักเรียนเลยเบอร์
อูอูอูตัวเปิด
เบอร์สี่เบอร์สาม ทำงานที่ไหน
ผมเป็นนักศึกษานักล่าปอส
ผมผมเพิ่งจะจบ เพิ่งเรียนอยู่มสามเองพี่ ผมผมเรียนอยู่มสามมาเบอร์สามอ่ะ
คุณน่าจะถือ
เอา
ตัวอูตัวอูตัวอูเอาอันนั้นไว้ให้พี่เท่าไหร่กระสุนเขียว
หกสิบไงทิ้งไปแล้วไง
อ๋อโอเค
เรา
เหี้ย
เราจะวิ่งกันเป็นเทเลทับบี้อย่างนี้ใช่ไหม
เก้าสิบนัด
เรียงตูดกันไว้ เรา
อ่า
เราจะไม่หารถหาอะไรเลยใช่ไหม
ตามตูดมา
ตอนนี้
ตามตูดมา
ตอนนี้เรายังไม่ได้ยิงใครเลยเนี่ยเหลือสามสิบคนแล้วเนี่ย
<laughs> ใจ
แมปมันกว้าง
ถ้าเราไปเล่นแซนฮอก
ไอ้เหี้ยใครแม่งก็ขยันคิววะเนี่ยมึงคิวปุ๊บปั๊บไอ้เหี้ยคนละตัวสองตัว
ถ้าเราไปเล่น
เอาอีกแล้วมึง
ถ้าเราไปเล่นแซนฮอกในป่านนี้เราคงไม่มีเวลาคุยกันขนาดนี้นะ
รถหน้าผม
อ่ะมีรถ
โอ้ด็อกหนึ่ง
เช็ดแค่ Is it a pro player เก็บเพื่อนให้แล้ว กระหน่ำยิงห้องเครื่อง
ยิงยางหน่อยยิงยางหน่อย
ผมยิงยางให้ละ
ระวังระวังตกบ้านระวังตกบ้านตกบ้านตกบ้าน
ห้องเครื่องไหนอะ โดนโดนโดน ตัวบ้านเก็บละ เอาแล้วว่ะไอ้เหี้ยรอบนี้บิ๊กไบค์มาว่ะ
ตัวไอตัวตรงรถอ่ะ
ตัวตรงรถไม่รู้อ่ะพี่
ตรงรถเหลือตัวเดียวครับ
อืมตรงรถตัวเดียวตัวบ้านผมเก็บละ คานอ่ะ
อ้อมอ้อมไปมั้ง
อ้อมอ้อมเพชรชัยยาใช่ปะ
อ้อมพยดา
ใครวะ
อ้อมอ้อมเพชรชนิดยาใช่ปะพี่
เบอร์สี่ take care พี่ด้วยอ่ะพี่ตามองไม่เห็นอายุเยอะแล้ว
และไอตัวตรงตรงรถกระบะมันมีสองตัว
ผมบอกให้ใส่แว่นตาดำพี่ก็
สองสองตัวสองตัวผมเก็บไปแล้วตัวหนึ่งตรงรถกระบะเหลือเหลือมันตัวเดียวละ
ยิงรถให้ระเบิดก่อนนะ
ไอ้เหี้ยแม่มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวนักเหรอไอ้สัส วู้รู้จักทหารเวียดนามป่ะไอ้เวร
โอ้ทหารเวียดนามเหรอจ๊ะ
มันวิ่งออกไปแล้วเหรอ
ตรงรถอ่ะเอายัง
ล่วงไปแล้วมั้งเพราะถ้าวิ่งออกเราต้องเห็นนะ
น่าจะร่วงไปแล้วพี่ เหลือตรงเหลือตรงบ้านอ่ะข้างบนอ่ะ
ข้างบ้านตรงข้างบนผมยิงไปแล้วล่วงตัวหนึ่ง แต่ไม่รู้แต่น่าจะมีเพื่อนแหละเพราะนี่มันยังไม่ตายสักทีเลย
ไปก่อนนะเดี๋ยวพี่ขอเก็บ
มันชุดขาวนะ
ลูกกระปืนแป๊บหนึ่ง
ลูกกับปืน
อืม ลูกกระสุน
เก็บลูกอะพี่ใจเย็นใจเย็น
เก็บ
เฮ้ยแป๊บหนึ่ง
ไม่
คนละลูกคนละลูก
ใจเย็นหนูเดี๋ยวพี่อาบน้ำพี่ก็ขึ้นไปทำกันหมกกันบ้านแล้ว
อ๋อพี่มีการบ้านทำเนาะ ผมนี่การบ้านไม่มีเลยอะ
ใช่
ทำการบ้านกันสนุกไหมพี่
กิจกรรมดีกิจกรรมเด่นเน้นกิจกรรมเลย
มันมีกี่ศพอะเจ๊ดู ดูหน่อย
เห็นศพเดียว
อ้าว เชี่ยมันใช้มันโปรวิชานินจา
หรือว่ามันออกวะ
มันเป็นนินจา ถ้าออกมันต้องตายเลยนะพี่
ใช
ผมเห็น
เจ๊
่
มันอยู่ตรงบนหลังคา
ดูดีๆดิ ตรงหลังรถอะ
ไม่ไม่ไอตรงไอตรงที่อยู่ตรงตึกผมเห็นมันอยู่บนหลังคา
ตึกตึกที่ว่าผมวิ่งมานี่เหรอ
เออน่าจะใช่
เนี่ยตึกเนี้ยแหละพี่ตึกเขียวเนี่ย
เอาเหรอตึกนู่นเหรอ
มาเขียวเนี่ย
เออใช่ใช่ใช่ แล้วเบอร์สี่วิ่งไปไหนเนี่ยจะวิ่งออกวงทำไม
ก็ดูมาเลยพี่
อ๋อโอ้โอ้ผมวิ่งแล้วผมวิ่งแล้ว ผมไม่เกี่ยวถ้ามาซื้อข้าวเหนียวให้หมาม้า
เออ อุกะ วิสะวิดาไซ
<laughs>
ปูตะ
เอ้าไอตัวนั้นหายไปจริงวะ
ว่าไงครับลูกว่าไง
อุกะอุกะอุกะ
เดี๋ยวคุณ เดี๋ยวคุณแม่ขึ้นไปนอนเดี๋ยวจะอาบน้ำแล้วลูกใจเย็น
คุณแม่กับคุณลูกเฮ้ยผมอยากมีผมอยากมีชีวิตอย่างนี้บ้างว่ะอยากโคตรเฟี้ยวอ่ะ
เฮ้ยถ้า
ขับขับขับ
เอ้ยคุณคุณคุณแม่เล่นเกมไม่ใช่คุณคุณพ่อก็เล่นเกมกับคุณแม่
ไอ้น้องน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณลูกโตมาคุณแม่ก็สอนเล่น pubg
น้องไทม์ไงน้องไทม์ไง
ใครบอกคุณลูกอะสอนคุณแม่เล่นไหมงั้นคุณแม่เล่นไม่เป็นนะเนี่ย
อ๋อ
โอ้โห
จริงปะเนี่ย
จริง
เชี่ย โอ้คุณแม่คุณแม่ไม่น่าจะให้คุณลูกสอนนะคุณแม่เล่นโหดขนาดนี้
จริงลูกพี่สอนลูกสาวพี่สิบสี่แล้วนะ
อ๋อเหรอ
จองไว้ได้ไหม
แฟนผมแฟนผม
โอ้พี่พี่แก่ไปแล้วผมขอดีกว่า
<laughs> โอ
หนีสิหั
้ย
แฟนผมแฟนผม
วเราะ
เอ้าหลังรถนี่ตะสองศพโอ้โหเจ๊ก็ไม่ดูเลย
จองไว้ได้ไหมอ่ะ
ไหน
เออนั่นก็น่าจะตายแล้วล่ะ
ผม
ไอตัวอู เห็น เอ็ม โฟร์ ไหมตัวอู
ก็จะมีกระสุนเขียวไหมครับ
กระสุนเขียวพี่เอาหมดแล้วจ้ะ
เออไม่
จะ
เอา
เป็นไรแล้วผม
แบ่งอะ
เอาหมดเลยเหรอ
ผมเฟี้ยวพอ
มีมี
ผมผมอยากได้ red dot อะ
หนึ่งแม็กก็ได้
red dot หรือ holo ก็ได้เก็บมาให้หน่อยได้ไหม
มาเอาสิอยู่ตรงเนี้ย
ไม่มีอ่ะ ตรงตรงผมไม่มีตรงบ้าน
นี่ไงโฮโลนี่ไง
เก็บเก็บให้หน่อยได้ไหม
นะเก็บได้
พี่ผมอยากได้กระเป๋าสามพี่เก็บให้ผมหน่อยดิ
พี่มีมีแค่กระเป๋าสองอะตอนเนี้ย
กำ
พี่ยังไม่มีใครขำกูจริงดิ ผมเล่นมุกแล้วเนี่ย
<laughs> จะจะให้เก็บพับใส่กระเป๋าสองไปเหรอไม่ได้นะ
เฮ้ยผมหมวกไม่โคตรเท่อยากเป็นผู้พันเวว่ะ
ฮะ
นี่
พี่ถอดหมวกแม่งแป๊บ
ใจเย็นใจเย็น
นี่
ใครส่งข้อความมา ใกล้จบยังเจ๊ กุละหมั่นไส้ตอนชวนไม่อยากจะมากัน
เอ้ยชวนมาเล่นด้วยหน่อย
เอาแล้วไอ้เหี้ยเจ๊เจ๊หัวร้อนแล้วไอ้เหี้ย
<laughs>
เอาแล้วไอ้เหี้ยเจ๊เจ๊ควัก
ไม่ใช่
เอ็ม สิบหก แล้วไอ้เหี้ย
ชวนมาเล่นด้วยหน่อยอยากหาคนเข้าตี้แล้วเนี่ย
เบอร์สาม
<laughs>
โอ้ย
ไม่ใส่หมวกใช่ไหม
ที่ทำงานปะเนี่ย
เดี๋ยวตานี้ผมเสร็จผมไปละเด้อ
เพื่อนที่ทำงานปะเนี่ย
อ๋อน้องน้องที่เล่นด้วยกันก็บอกทีมผมเต็มเจ้
โอ้ผู้ชายเหรอไม่ไปแล้ว
สุดท้าย <laughs> ทีมผมเต็มเจ้
ไอ้ ไอ้นี่ก็จะเอาผู้หญิงก็อย่างเดียวเลยเนาะ
อืม เรื่อง
ใจเย็นๆใจเย็น
เรื่องเรื่องดีไม่ค่อยว่า เรื่องเข้าท่าจัดให้เลย
ร้ายร้ายกาจ
เจ๊ใช้ทนายอะไรอ่ะ
ๆนิยมท่านะเราอะ อ่ะพี่ใช้มินิอ่ะก็อู๋บอกว่าให้พี่ใช้น่ารักน่ารักให้เหมือนพี่ไงพี่ก็ซัดน่ารักเต็มที่เลย
ก็
มินิ
คูเปอร์
วิ่ง
ที่เป็นรถป่ะพี่
<laughs> มินิ
วิ่งออกกำลัง
อ่าพี่
กลับ
กายนี่
ก็ว่ากัน
รถกู
ช่วยอะไรไหมเนี่ย
กลับรถกู
แหม อย่าไปพูดถึงดิโอ้โหข่าวผ่านมานานแล้ว
โอ้ยมันแวบเข้ามาในหัว
ใจเย็น
งั้นรถมาแล้วใครจะขึ้นรถ
อ่ะอ่ะให้พี่คนสวยขึ้นหน่อย
นี่ผมจะเปิดเพลงในตำนาน
สวยที่สุดในทีมแล้ว
ก็มีอยู่คนเดียวเนาะ
น่าไม่สวยได้ยังไงมีอยู่คนเดียวอะ
ตอนนี้เราวิ่งเล่นอ้อผมรู้สึกว่าผมยังไม่ได้คิวใครเลยอ่ะ
ไปบ้านนู้นหน่อยบ้านตรง airdrop
ไม่ต้องห่วงผมขับอะ ไม่สวรรค์ก็นรกให้เลือกเอา
โอ้โห airdrop ลง
สวรรค์แล้วกัน
airdrop แอดแอดแอด airdrop ลงตรงโบสถ์อ่ะโอ้ยผมลั่นผมลั่น
เอ้ย
ไปไปไป
ไปไปเดี๋ยวผมขับไปรับ
ตรงโบสถ์เนี่ยตรงโบสถ์เนี่ยใกล้ๆเราเนี่ย
ไปเร็วแรงงาน
ไปเร็วแรงงาน
โอ้โหแรงงาน
ไอ้เหี้ยพอนั่งข้างหลังรถปุ๊บเลย
โอเคสารถี
ไม่ต้อง
ไปตรงหินซ้ายมือ เนินซ้ายอะจอดตรงเนินซ้ายอะ
นี่นี่ขึ้นขึ้นโบสถ์ไปเลยขึ้นโบสถ์ไปเลยขึ้นโบสถ์ไปเลย
ได้ได้
เอื้อเอื้อ
ได้เลยพี่อู
มันเสียเปรียบตอนชะลอไง
เอื้อ เอื้อ
ใครใครเขาเป็นอะไรวะเนี่ย
เอื้อ
ลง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 
อ๋อมันมันตกมันตกหลุมไง
ลงตรงนี้ใช่ปะ
ไม่ต้องห่วง
เอื้อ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 
เข้ามาเลยไอเวียดกง
อะไรคือไอเวียนกง
สงครามเวียดนามไอพี่โอ
อ๋อเก่งคนละด้านกัน
แต่เออ คือคนละด้านเลยอะ
เอ้ยทุกคนรอรับรอรับตีนอยู่บนเขาเนี่ยนะเขาเบอร์สี่
ได้ได้
เมื่อกี้ได้ยินเสียงยิงกันอยู่บนเขา
ไปบนเขานู้นไหมเขานู้นอะ ได้เขานี้แหละเนาะ มีกำบังด้วย
เราอยู่ในวง
สอนภาษาพี่มั่งดิ
เราอยู่ในวงอะดีแล้ว เอ้ยพี่รู้แค่สองคำก็พอแล้วแหละไม่ต้องไปอันนี้ยาก
ว่าอะไร
yes no
โอ้โหดีไม่มีโอเคด้วย
<laughs> เอา
มันก็ไม่ยากหรอกพี่
แหม ถึงพี่จะแก่แต่พี่ก็รู้นะว่าเราเล่นอะไรกัน
เอา ก็เล่นอะไรอ่ะก็บอกอยู่ว่ารู้จักสองคำก็พอแล้ว
ล่ะ
เออ
ก็ยิงกันเสร็จ
แต่ผมกะ
อ้าว
พี่ว่าดีป่ะผมว่าผมจะไปเรียนเชฟอะ
ดีนะ คนเราต้องหัดเรียนรู้หลายๆด้านจะได้เอาชีวิต
ครับพี่
โป
อ้าว
รอดได้
โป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 
พี่อู๋กูล่วงแล้ว
ไปไปหา
อันนี้โป
ปืนปืนไม่มีอะแม่งไม่เห็นตัวแต่แม่งยิงโคตรโดนอะ
โปโป
โปละโปละ
โปบอสโปโป
จะโปรอีกแล้วเหรอ ผมไม่รู้เลยว่าจะเอาคอนเทนต์คลิปนี้ว่ายังไงเด็ดอะทั้งเจอโปรทั้งสิบแปดบวกทั้งยี่สิบห้าบวกยี่สิบบวกโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร
ชื่อตาม
พี่ชื่ออะไร
ตัวละครเลย
เดียวกับตาม
อ้าว
อุ้ย
ชัดไหม
ชัดมาก
ชัดมาก
เดียวกับตาม
DN Thejune
อยู่ตรงนี้แหละ
เอาไอ้เหี้ยเน็ตเออได้เน็ตเอออีกมึง
มันอยู่นอกวงนะใช่ไหม
ใช่นั่นไงมันวิ่งแล้วมันวิ่ง
เฮ้ยยิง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  โอ้แม่นจัดจัด วิ่งโคตรไวเอายิงกันอีก
เฮ้ย โทษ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 
ไอสัตว์เอ้ย นี่มันโปรไอ้เหี้ยโปรแท้ๆถ้าถ้าเราชนะมันได้เราจะเหนือกว่าโปรอีก
วิ่งไวเกิน
<laughs>
เราเราจะเหนือกว่าโปรเราจะเป็นอะไรอ่ะ
เราจะเป็นราชา
<laughs>
เสียง เอ ดับเบิลยู
Headshot นัดเดียวไปนะเว้ย
ทำไมผมยังไม่เห็นมันเลยอะไอตัววิ่งมาเมื่อกี้
มันอยู่ซ้ายมือ
มันวิ่งไปนู่นไงอยู่ซ้ายมือน่ะหน้าเราเลย
นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเสียงเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
นั่นแหละไปเลย
ไอเก็บเสียงเนี่ย
แล้วมันยิงกับใครวะไอ้เหี้ยกู
ยิง
มันเหลือมันเราเนี่ย
ยิงกับที่อื่น เฮ้ยมันใช้กอซ่าแล้วเนี่ย
อ๋อ
สตื้อ
ระวังนะเว้ย ใจเย็นนะ
นั่นนั่นนั่นมันจะชุบกันแล้วมันจะชุบกันแล้ว
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ออกขวาดิ
ไอ้เชี่ย เอื้อผมไปก่อนนะ แล้วเจอกัน
ซ้ายมือมาแล้วซ้ายมือมาแล้ว
โอเคจ้า
หน้าพี่เลย
โอ้โหมัวแต่เปลี่ยนปืน
โอเคจ้า
เคเคเคเดี๋ยวผมเพิ่มเพื่อนไปหมดเลย
<laughs> โอเคค่ะ
บ๊ายบายครับผม สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับ
พี่พี่ พี่ พี่